ครับสวัสดีครับพบผมอีกครั้งครับกับลุงศักดิ์และรายการ Anime News ซึ่งเทปนี้นับว่าเป็นเทปที่ 2 ของรายการ Anime News ของเรานะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่าหนังสือการ์ตูนนะครับในรอบสัปดาห์เนี่ยมีอะไรที่มันน่าสนใจมั่งเราก็จะเอามาพูดคุยกันมานำเสนอกันนะครับโดยผมจะตามไปสรุปข่าวไปย่อยข่าวต่างๆเนี่ยในรอบสัปดาห์เนี่ยเอามาพูดให้อยู่ในคลิปเดียวนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะเราก็ได้เว้นว่างรายการนี้ไปเพราะเนื่องจากข่าวสารต่างๆเนี่ยมันออกมาน้อยมากจริงๆนะครับแล้วก็เทปนี้นะครับเทปที่2เราก็จะเป็นอะไรเป็นเทปควบนะครับที่จะรวมเนื้อหาข่าวสารต่างๆเนี่ยภายใน2สัปดาห์เนี่ยเราเอามาพูดคุยกันว่ามีเรื่องราวอะไรเนี่ยที่มันน่าสนใจบ้างนะครับซึ่งข่าวนี้ก็เป็นรอบสัปดาห์ของวันที่12สิงหาคม 2559 หรือว่าถ้าเมืองไทยก็จะเป็นอยู่ในช่วงของวันแม่นั่นเองเพื่อนๆก็ได้หยุดกันนะครับแล้วก็ในวันศุกร์เย็นๆอย่างนี้ค่ำๆอย่างนี้เราก็มารับชมข่าวสารที่น่าสนใจของวงการอนิเมะกันดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปตามกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ ก็ข่าวแรกนะครับที่ผมหยิบมาพูดคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องราวของตัวหนังสือการ์ตูนนะครับหรือว่ามังงะที่มีชื่อว่าเมใจนั่นเองเมใจเนี่ยเป็นหนังสือการ์ตูนโด่งดังเลยนะครับทั้งทางญี่ปุ่นหรือว่าไทยหรือว่าทั่วโลกเลยเนี่ยก็มีการเขียนมาอย่างยาวนานเป็น 500-600 ตอนเลยทีเดียวแล้วทีนี้นะครับเขาก็ได้ประกาศเมื่อ ปลายปี 2015 เนี่ยว่าจะเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับเป็นภาคสุดท้ายของตัวซีรีส์เรื่องนี้นะครับหรือว่าเมใจเนี่ยเพราะว่าตัวเมใจเองเนี่ยก็ออกมาทั้งรูปแบบทั้งมังงะหรือว่าอนิเมะเองก็ออกมาถึง2ซีซั่นแล้วนะครับแถมยังมี spin-off ออกมาเป็นภาคพิเศษเฉพาะกิจของลุงซินแบดเองด้วยซ้ำซึ่งเรื่องราวต่างๆใน องค์สุดท้ายหรือว่าบทสุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวเอกของเรานะครับอาลีบาบาเนี่ยตื่นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งเขาเนี่ยสลบไปอยู่ประมาณ 2-3 ปีทีเดียวพอกลับมาเนี่ยโลกต่างๆก็ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าบทนี้เป็นบทสุดท้ายแล้วพอกลางปีนี้นะครับก็คือเรื่องราวของมาถึงเดือน 8 เนี่ยปี 2016 เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าตัวของหนังสือการ์ตูนเนี่ยในบทสุดท้ายเนี่ยผ่านมาได้ครึ่งทางแล้วนะดังนั้นเหลืออีกครึ่งทางนะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนเรื่องนี้ก็จะจบลงไปนะครับทีนี้เราก็ลองมานับดูว่าเขาตั้งแต่เขาประกาศในช่วงปลายปี 2015 เนี่ยจนมาถึงประมาณ 10 กว่าเดือนเนี่ยนะครับดังนั้นเราก็ตีไปได้ว่าเราอาจจะได้ดูตอนจบของอนิเมะเรื่องเมใจนะครับ การ์ตูนเรื่องเมจายเนี่ยก็อยู่ประมาณราวๆต้นปี 2017 นั่นเองนั่นก็คือข่าวคราวนะครับที่ใครที่เป็นแฟนอะไรเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้เนื้อหาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ธีมเรื่องเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างมากทีเดียวจากโลกที่เป็นเหมือนเวทมนต์หน่อยๆนะครับกลายเป็นโลกที่เหมือนอนาคตนะครับมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามามากมายเลยตัวบอสสุดท้ายเองเนี่ยซึ่งก็ปูเรื่องให้เหมือนจะเป็นลุงซินแบดของเรานะครับแต่เราก็ไม่รู้นะว่าจะมี last boss ตัวอื่นเนี่ยโผล่มาเป็นบอสใหญ่หรือเปล่าอันนี้ต้องไปติดตามดูกันเอาเองนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องนี้ยังไงก็น่าจะออกตัวอนิเมะออกมาจนจบเหมือนกับที่มังงะจบนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็น ขอแสดงความยินดีสำหรับใครที่เป็นแฟนเรื่องนี้ด้วยละกันเพราะว่าตัวอนิเมะเนี่ยที่ทำจนจบถึงมังงะเนี่ยผมว่ามีน้อยเรื่องนะที่ทำได้บางเรื่องเนี่ยก็ทำค้างๆไว้ไม่ได้จบตามมังงะไปนะครับยังไงก็ขอฝากเรื่องเมจายไว้ด้วยละกันนั่นก็คือข่าวสารแรกของเราครับเดี๋ยวเราไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ผมคิดว่าเป็นแอนิเมชันเนี่ยที่เพื่อนๆทุกคนหลายคนเนี่ยตั้งตารอคอยกันเลยนั่นก็คือแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ที่จะเป็นหนังโรงอย่างตัว Sword Art The Movie Ordinal Scale นั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะครับได้ออกตัวอย่างมาเป็นซับไตเติลก็คือทั้งของญี่ปุ่นและของอังกฤษนะครับแล้วในงาน World Cosplay Summit นะครับที่จัดขึ้นที่นาโกย่านะครับ เรื่องนี้ก็ได้ออกมาประกาศอีกครั้งว่าจะออกฉายเนี่ย 1,000 โรงทั่วโลกนะครับซึ่งจะมีแปลซับไปต่างๆเนี่ยหลากหลายประเทศมากเลยนะครับแล้วที่น่ายินดีก็คือประเทศไทยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับดังนั้นตรงช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าตัวสปริง 2017 เองเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงที่หลังเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับสำหรับปีหน้าเราก็จะได้ดู Sword Art The Movie The Audition Scale นะครับซึ่งออกมาเข้าโรงในไทยกันด้วยนะครับซึ่งผมก็คาดการไว้ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะไปประกาศข่าวดีแบบนี้ซ้ำกันอีกทีที่ในงานAnime Festival ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 19 ของเดือนนี้นั่นเองนะครับยังไงเราก็ชิงมาบอกกันก่อนเลยข่าวดีเรื่องนี้นะครับว่าอนิเมะหรือว่าหนังโรงเรื่องนี้เนี่ยเข้าไทยแน่นอนนะครับใครเป็นแฟนเทพทูหรือคิริโตะเนี่ยตั้งตาดูได้เลยนะครับ รับรองนะครับสนุกสนานแน่นอนผมเองก็ไม่อยากจะพลาดเรื่องนี้นะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะเข้าไปดูในโรงด้วยเหมือนกันยังไงถ้าถึงปีหน้าอีกทีเนี่ยมีข่าวอะไรอัปเดตขึ้นมาเนี่ยผมจะคอยตามเรื่องนี้นะครับคอยติดตามข่าวสารต่างๆอย่างใกล้ชิดถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าคนที่เป็นแฟนๆเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะทีเดียว ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับมีอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่เป็น original อนิเมะเนี่ยที่เปิดตัวออกมาแล้วค่อนข้างจะเป็นที่กล่าวขวัญกันสำหรับชาวคนที่อยู่ในวงการแอนิเมชันนะครับคนที่ดูเนี่ยเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า ID Zero ID Zero เนี่ยจะเป็นอนิเมะเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับธีมก็จะอยู่ในอวกาศเนี่ยซึ่งเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวอะไรเนี่ยมามากมายนักแค่ภาพตัวอย่างที่เป็นหุ่นยนต์ล่องลอยอยู่ในอวกาศนะครับแต่ที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ก็คือตัวผู้กำกับนะครับได้ผู้กำกับก็คืออาจารย์ทานิกุจิโกโร่นะครับซึ่งคนคนนี้ก็คือผู้กำกับเดียวกับคนที่กำกับเรื่องดังอย่างโค้ดเกียร์นะครับดังนั้นเนี่ยเขามากำกับเรื่องนี้มันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับใครที่เป็นแฟนๆโค้ดเกียร์เนี่ยก็ต่างจับตามองเรื่องนี้นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็มีความยิ่งใหญ่อลังการเหมือนโค้ดเกียร์หรือเปล่าซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมามากนักยังไงซะถ้ามีอะไรอัปเดตข่าวสารอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่อง ID Zero เนี่ยผมก็จะเอามาเล่าแล้วเอามาพูดคุยกันนะครับยังไงก็ฝากจับตามองเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับรับรองมันแน่นอนครับ ก็มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับที่ผมไม่คิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้อ๋อต้องไม่ใช่สิต้องบอกว่าเกมนี้นะครับมันจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้นั่นคือ Aoni The Animation นะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี้ยมันเป็นเกมอินดี้นะครับที่ทำออกมา คล้ายๆเป็นเกม 8 บิตเป็นแนว RPG หน่อยนะครับก็คือเดินไปตามบ้านเนี่ยแต่ไม่มีการเก็บเลเวลไม่มีการฟันปีศาจเป็นเกมแนว RPG ที่ค่อนข้างเนื้อหาค่อนข้างจะเป็นเกมสยองขวัญนะครับพูดถึงเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปเนี่ย 4-5 คนเนี่ยเข้าไปในบ้านบ้านหนึ่งนะครับซึ่งมีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นตัวละครเพื่อนๆเนี่ยก็ได้กระจายกันออกหายสาบสูญไปตามบริเวณบ้านนะครับตัวเอกเนี่ยก็ต้องไปไล่ตามตัวเพื่อนๆจนให้เจอครบทุกคนนะครับในภายในการไล่ตามติดตามเนี่ยแล้วก็หนีหาทางออกจากบ้านหลังนั้นนะครับก็จะมีตัวสัตว์ประหลาดตัวสีม่วงๆนะครับซึ่งพอดูเป็นเกม 8 บิตแล้วผมก็ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับมันค่อนข้างเป็นตลกซะมากกว่าตามันแป๊วๆนะครับเหมือนเกย์ตัวม่วงๆหัวโตๆไล่ตามเรานะครับซึ่งธีมเรื่องเนี่ยมันสยองขวัญมากเลยนะครับแต่ตัวละครที่เป็นตัวผีเนี่ยไอตัวม่วงๆเนี่ยผมดูในเกมแล้วมันก็ดูตลกตลกนะครับแต่พอโดนหยิบมาทำนะครับเรื่องนี้ทำเป็น live action นะครับเป็นหนังโรงแล้วเนี่ยออกมา โคตรสยองเลยนะครับโคตรน่ากลัวเลยตัวเกมม่วงนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าติดภาพติดตาอยู่เลยนะครับไม่คิดว่าพอเอามาทำเป็นหนังจริงๆเนี่ยมันจะออกมาน่ากลัวขนาดนี้แล้วในปีนี้นะครับก็ได้มีประกาศว่าจะทำเป็น อาโอนิ The Animation นะครับทำออกมาเป็นการ์ตูนนะครับ เรียกได้ว่ามากันครบเลยทั้งเกมทั้งหนังแล้วก็มาเป็นการ์ตูนอีกโอ้โห มันมาไกลจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวการ์ตูนไอตัวผีม่วงเนี่ยมันจะทำออกมาเป็นยังไง มันจะน่ารักหรือมันจะตลกเหมือนเกม หรือมันจะออกมาน่ากลัวไปเลยเหมือนหนัง live action นะครับยังไงเนี่ยใครที่เป็นคอเกมที่เคยผ่านตาเกมเกมนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรอชมกันนะครับ ส่วนใครไม่เคยเนี่ยก็ลองไป search หาเอานะครับเอาโอนี้นะครับเกมเนี่ยมีนักพากย์เก่งๆนะครับ นักพากย์ดังๆบ้านเรานะครับ อย่างเช่นพวกคุณเอกอะไรเนี่ย คุณออยก็เคย cast เกมเกมนี้ไว้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เรื่องราวก็ลองไป search ใน YouTube แล้วไปหาคลิปเก่าๆที่เขาเล่นเกมเกมนี้มาดูก็ได้นะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นยังไงครับ ยังไงก็ขอฝากอนิเมะเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มันก็แปลกดีเหมือนกัน ก็ช่วงนี้นะครับมีอนิเมะ original เนี่ยออกมาค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แล้วก็มีอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ชื่อว่า Handshaker นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงก็ตรงที่คนที่สร้างนะครับ คนที่ออกทุนเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะลงมาทำอนิเมะด้วยตัวเองนะครับ นั่นก็คือร้านอนิเมะนะครับ ร้านอนิเมะเป็นร้านดังนะครับ ที่ขายสินค้าเกี่ยวกับการ์ตูนเกี่ยวกับอนิเมะเนี่ย เรียกได้ว่าครบวงจรทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวประเทศไทยเองเนี่ยก็มีร้านนี้นะครับมาตั้งเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นอีกสาขาหนึ่งที่เขาขยายมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมาเปิดสาขาในไทย ซึ่งตัวร้านเองก็อยู่ที่ห้างมาบุญครองนี่เองนะครับ ใครที่เป็นคนกรุงเทพหรือใครเนี่ยครับที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยอยากจะซื้อหาสินค้าเกี่ยวกับการ์ตูนเกี่ยวกับแอนิเมชันต่างๆเนี่ยเข้าไปร้านนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเพราะร้านค่อนข้างใหญ่แล้วมีสินค้าเนี่ยเยอะมากมายแล้วก็สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว แล้วก็นี่ก็เป็นอนิเมะที่เรียกว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของร้านอนิเมะนะครับ แล้วทีมสร้างเนี่ยก็ได้ทีมสร้างมาจากสตูดิโอโกแฮนนะครับ ซึ่งสตูดิโอนี้ก็เป็นสตูดิโอที่ทำอนิเมะเรื่องคีอนิเมะนะครับ หรือว่าคีโปรเจกต์เนี่ย ถ้าใครเคยดูอนิเมะเรื่องคีแล้วชื่นชอบลายเส้นเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะลองดูอนิเมะเรื่องนี้กันนะครับ แล้วตกลงที่ ตัว ปฏิทินที่เขาจะฉายเรื่องนี้ก็อยู่ประมาณเดือนมกราของปี 2017 นะครับ ใครที่อยากจะชมเนี่ยก็รอกันต่อไปนะครับ ในช่วงปีใหม่เนี่ยรับรองได้ดูกันแน่นอน ช่วงนี้นะครับก็มีการประกาศตัวอนิเมะ ซีรีส์ทีวีเรื่องใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แล้วก็จะมีอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่คิดว่าน่าจะเอาใจแฟนๆที่ชอบชื่นชอบอะไรที่มัน sweet sweet หรือสายหื่นกันหน่อยนะครับ ในอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า7 Sin นะครับ หรือว่า 7 บาป หรือในชื่ออังกฤษก็คือซินนานะสึโน เทนไซนะครับเรื่องนี้ มันพิเศษยังไงก็คือตัว character เนี่ยใน7บาปมันก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับแล้วก็รูปร่างร่างกายเนี่ยสัดส่วนต่างๆเนี่ยทำออกมาได้เซ็กซี่ตามสไตล์ Queen Blade เลยนะครับถ้าใครดูอนิเมะเรื่อง Queen Blade แล้วเนื้อหาต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกันนะครับก็คือไม่เน้นเนื้อเรื่องนะครับเน้น service ล้วนๆเลยถ้าใครเป็นอะไรที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับอย่าลืมติดตามเรื่องนี้กันได้นะครับกับ7บาปครับ มาถึงอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมาแปลกแหวกแนวซะหน่อยนั่นคืออนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าปังดีมนะครับเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่เกี่ยวกับคล้ายๆวงไอดอลนะครับแต่เป็นวงไอดอลที่เป็นเหมือนวงดนตรีก็คือเป็นวงที่มีประกอบด้วยกีตาร์กลองอะไรต่างๆเบสเนี่ยเป็นวงดนตรีวงหลักเลยนะครับไม่ใช่แค่ไอดอลที่มาร้องมาเต้นอย่างเดียวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะแปลกอยู่ตรงที่ตัวอนิเมะเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่ทำขายเป็นซิงเกิลเป็นเพลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำเป็นอนิเมะไม่ใช่มาทำเป็นอนิเมะแล้วมาขายเพลงนะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการการทิศทางต่างๆมันก็กลับหัวกลับหางกันยังไงอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าเป็นอนิเมะที่ค่อนข้างจะเน้นเนื้อเพลงนะครับเพลงเพราะๆแล้วก็มาขายซิงเกิลมาขายเพลงซะมากกว่านะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีมากนะก็เป็นแนวสไตล์ใสๆไอดอลนะครับยังไงใครที่ชอบเป็นอนิเมะเพลงเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะติดตามแล้วก็เราก็น่าจะได้เพลงเพราะๆมาฟังกันนะครับกับปังดีมครับ และอีกหนึ่งอนิเมะนะครับที่ผมไม่คิดว่ามันจะกลับมาสร้างใหม่เลยนะครับเพราะมันเป็นอนิเมะที่เก่าเก่ามากๆตอนดูตอนนั้นนะผมยังเด็กอยู่เลยนะครับดังนั้นใครที่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเลข3 up หรือเปล่าครับเลข2เลข2ก็ต้องเป็นเลข2ปลายๆแหละถึงจะรู้จักอนิเมะเรื่องนี้นะครับกับเทนจิแล้วเพื่อนต่างดาวนะครับเรื่องนี้มันพิเศษยังไงผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของคำว่าแนวฮาเลมเลยนะครับซึ่งเป็นอนิเมะแนวฮาเลมรุ่นบุกเบิกนะครับเป็นเรื่องแรกๆเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีฮาเลมต่อๆเรื่อยมาแล้วที่สำคัญเรื่องนี้นะครับพระเอกเทพมากๆเลยนะครับไอ้พวกเทพธงเทพทูคิลงตงคิริโตะอะไรสมัยนี้นะครับไม่ได้ครึ่งของเทนจิเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวที่ออกมาเป็นอนิเมะนะครับเทนจิกับเพื่อนต่างดาวในซีซั่นที่4ซึ่งไม่ได้มีการนำมาทำใหม่นะครับตรงนี้เป็นผมค่อนข้างจะน่าเสียดายที่เพื่อนๆนะครับหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้รับชมกันซึ่งถ้าจะไปหาเอาตั้งแต่ภาค1จนมาถึงภาค2ภาค3มาเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะหาได้ยากแล้วนะครับกับสำหรับเรื่องนี้เราก็ได้มาดูที่ภาคที่4กันเลยเนี่ยดังนั้นคนที่เป็นเจนใหม่ๆเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราไม่เคยดูมาก่อนเนี่ยอาจจะงงมาได้นะครับเรื่องนี้สเกลค่อนข้างจะกว้างมากจากที่เริ่มเลยเหมือนจะเป็นรัก comedy ใสๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันค่อนข้างจะขยายมาเรื่อยๆเรียกได้ว่าพลังเนี่ยอยู่ในระดับสเกลจักรวาลกันเลยทีเดียวแล้วพอมาถึงตรงซีซั่นที่4ภาคที่4แล้วเนี่ยตรงภาพวาดนะครับตรง character ที่ออกมาแล้วตัวละครต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวจะออกมาเป็นลักษณะไหนเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ ผมว่าถ้าอนิเมะเรื่องนี้มันใกล้ๆจะฉายแล้วเนี่ยก็น่าจะจัดทำเป็นเทปพิเศษนะครับเป็นคลิปพิเศษที่ไล่ตามเหตุการณ์ต่างๆของเทนจิมานะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนในระดับตำนานเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับยังไงเนี่ยเรื่องนี้มีความน่าสนใจมากจริงๆถ้าเรื่องมันใกล้จะฉายแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับความเป็นมาของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเรื่องราวคร่าวๆของภาค1ภาค2ภาค3เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วภาค4ที่จะได้ดูกันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ระดับไหนกันแล้วครับยังไงเนี่ยก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเทนจิกับเพื่อนต่างดาวครับ ข่าวสุดท้ายนะครับฝากกันด้วยที่การอัปเดตใหม่ของตัวอย่างแอนิเมชันที่เราพูดคุยกันไปแล้ว3เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คือตัวกาเบรียลหรือว่านางฟ้าติดเกมของเรานั่นเองที่เรื่องราวเกี่ยวกับนางฟ้านะครับชั้นสูงที่ ถูกส่งลงมาศึกษาวัฒนธรรมของมนุษย์แต่พอลงมาจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นเด็กติดเกมไปเลยนะครับเรื่องนี้ก็ลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆอนิเมะเรื่องอูมารุนะครับดังนั้นใครที่ชื่นชอบความเกรียนของอูมารุก็อย่าลืมนะครับมาติดตามอนิเมะเรื่องนี้แล้วอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Keijo นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาแปลกๆนะครับกีฬาเกี่ยวกับการใช้ร่างกายปั๊มกันจนตกเวทีของบรรดาสาวๆเนี่ยโดยใช้กฎห้ามใช้มือและห้ามใช้เท้านะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็จะมีการต่อสู้การแข่งขันกีฬาการที่จะเน้นหนักไปทางหน้าอกก้นต่างๆเนี่ยใครเป็นสายหื่นหรือคนที่ชื่นชอบอะไรที่มัน service เยอะๆเนี่ยเรื่องนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องสุดท้ายเป็น Song of Euphonium นะครับเรื่องราวดำเนินมาถึงภาคที่2กันไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวอย่างเนี่ยมันจะออกมายังไง คนที่อยากจะดูตัวอย่างนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับรายละเอียดใต้คลิปนี้เพื่อนๆไปเปิดดูแล้วไปคลิกลิงก์ได้เลยนะครับจะลิงก์ตัวอย่างของทั้ง3เรื่องเอาไว้นะครับ เป็นไงบ้างครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆของอนิเมะที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ยังไงผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบกันเนี้ยก็กด Subscribe กดติดตามกันไว้นะครับรับรองในทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะมีข่าวสารต่างๆในวงการแอนิเมชันหรือว่ามังงะเนี่ยมาพูดคุยกันแน่นอนนะครับมาอัปเดตข่าวสารกันยังไงสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงศักดิ์ก็ต้องขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันได้ใหม่นะครับในรายการ Anime News ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ